ตัวนี้รถสวยพร้อมใช้นะครับผม ในราคาสุดประหยัด นี่ ให้ดูเครื่องยนต์นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับสำหรับคันนี้เป็นเครื่องครับผม เป็นรถใช้งาน เอาไป ลุยได้นะครับลุยได้หรือว่าขับ ด้านหลังก็กว้างสะดวกสบายนะครับด้านหลังกว้างสะดวกสบายตัวนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ Ford Ranger 2.5 4 ประตูนะครับปี 2005 สีฟ้าสวยๆ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ อาทิตย์นะครับรถมือ2มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีนะครับวันนี้อยู่กับกระบะ4ประตูราคาน่าซื้อน่าใช้นะครับใครที่กำลังหารถไปใช้งาน ในงบราคาไม่เกิน 100,000 บาทนะครับวันนี้มี Ford Ranger นะครับเป็นตัว4ประตูXL ปี 2005 มารีวิวให้ชมนะครับรถสวยๆมือเดียวเลยสำหรับคันนี้เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วย นะครับ ตัวนี้รถสวยพร้อมใช้นะครับผม ในราคาสุดประหยัด นี่ ให้ดูเครื่องยนต์นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 นะครับดีเซล 2.5 ใครหาอยู่หารถไปใช้งานนะครับ วันนี้เอามารีวิวให้ชมกันแล้วกับ Ford Ranger ปี 2005 นะครับสีฟ้ารถมือเดียวเลยนะครับ โอเคตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา5 สปีดนะครับเป็นเกียร์ธรรมดา5 สปีด ล้อยางนะครับเป็นยางดันลอปเลยสวยๆยางดันลอปสวยๆล้อกระทะขอบ14นะครับแล้วก็ภายในให้ชมภายใน ก็ดูดีนะครับภายในเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากนะครับโครงสร้างเดิมๆเลยสำหรับคันนี้นะครับผม เป็นรถใช้งาน เอาไป ลุยได้นะครับลุยได้หรือว่าขับ ด้านหลังก็กว้างสะดวกสบายนะครับด้านหลังกว้างสะดวกสบายตัวนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับเบาะคู่หน้าก็จะหุ้มหนังมาให้นะครับเบาะคู่หน้าหุ้มหนังมาให้สวยๆเลยสำหรับคันนี้นะครับผม ด้านหลังฝากระบะท้ายก็ติดตั้งเทเลบอยมาให้นะครับติดตั้งเทเลบอยมาให้ เปิดใช้งานได้นะครับ ก็กันแดดกันฝนได้นะครับ ตรงแคลิบอยนะครับก็สามารถจุของได้เอาไว้กันแดดกันฝนได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับผมด้านล่างก็มี กันชนหลังมาให้นะครับเป็น ที่เหยียบขึ้นนะครับที่จะให้ คนโดยสารเข้าไปนั่งด้านในหรือว่าจะ ขึ้นไปวางของด้านในก็ได้นะครับไฟท้ายไฟเบรกใช้งานปกตินะครับสำหรับคันนี้สวยๆกิ๊บๆเอาไปราคาเบาๆนะครับผม 999,000 บาทนะครับราคา 99,000 บาทเท่านั้นนะครับ เน้นตามสดตามสภาพนะครับผมใครที่หาอยู่อยากได้นะครับอยากเป็นเจ้าของกับ Ford Ranger คันนี้นะครับผมปี 2005 ก็มาจัดกันได้นะครับผมเข้ามาดูมาชมรถตัวจริงได้เลยนะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ รถโครงสร้างเดิมๆเดี๋ยวแกะให้ชมเม็ดอาร์คตะเข็บสวยๆเป็นรถมือเดียวเลยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมตะเข็บเดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนมือเจ้าของเดิมนำมาตีเทิร์นแลกเปลี่ยนกันไปนะครับผมตีเทิร์นแลกเปลี่ยนกันไปมีเล่มพร้อมโอนนะครับผมมีเล่มพร้อมโอนเลยสำหรับคันนี้ ตรงนี้ก็เป็นพวงมาลัย power ด้วยนะครับแอร์เย็นแอร์เย็นฉ่ำเลย แอร์เย็นฉ่ำเลยสำหรับคันนี้ไมล์ 520,000 โลนะครับเลขไมล์ 520,000 โล เกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับเครื่อง พวกเครื่องยนต์แอร์ช่วงล่างใช้งานปกติเลยนะครับ ใช้งานปกติเช็คตรวจสภาพอะไรให้เรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้คือพร้อมใช้งานนะครับวิ่งทางไกลได้ นะครับวิ่งทางไกลได้ เทสให้ชมกันแล้วนะครับผม กับราคา 99,000 บาทนะครับ 99,000 บาทกับ Ford Ranger 2.5 4 ประตูนะครับปี 2005 สีฟ้าสวยๆนะครับผมก็ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม